และหลังๆโอ้โหดักแทงก็เอาแทงคืนไปครับเกี่ยวได้คืนด้วยศอกเลยครับ ทั้งคู่ยังเหนียวครับยังไม่มีใครโดนจุดโฟกัสและมีแผลแตกครับ
โอ้ย เหมือนเห็นเลือดแล้วนะคุณออสแต่ไม่แน่ใจว่ามาจากตำแหน่งไหนนะครับโอ้โหเมื่อกี้ครับศอกโอ้โห
ปากครับ
โอ้ย
โอ้โหปากแตกเลยครับน่าจะโดนศอกงัดเมื่อสักครู่ครับของ1ล้านเล็กครับ ชื่อเล่นชื่อฟุกครับแต่ว่าศอกเมื่อสักครู่นี้ดูว่าไม่ได้ฟุกเลยครับหัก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 เททิ้งไปครับ
โอ้ย
กรรมการโอ้โหเลือดเยอะพอสมควรเลยครับ เลือดละเลงไปหมดแล้วครับตอนนี้เครื่องก็ติดด้วยครับโอ้พยายามจะบวกศอกกันครับดูในครับใครตีใครดูจังหวะการไล่แขน ขึ้นคอได้ไหมจับได้ไหมครับไม่ยังตีไม่ได้ครับเอาตีได้ไหมล็อกตีมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับอาจารย์โด่งแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาอาจารย์วศักดิ์ภักดีคำครับมาเบรกนะครับมาให้แพทย์สนามครับมาดูแผลครับ โอ้โห คุณหมอบอกว่าโอเคชกได้ครับมาถือว่าเลือดเยอะนะครับแต่ว่าในตำแหน่งที่ยังไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะครับโอ้แต่ว่าผู้ชมชาวต่างชาตินี่หยิบมือถือมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วคุณน็อต
วงในครับตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวครับฉมวกทองครับไม่อยู่นอกแล้วครับเพราะว่าแม่ศอกของ1ล้านเล็กนี้อันตรายจริงๆครับนัวเนียพัวพันไปเรื่อยครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ตีไว้ก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับมาวันนี้ได้2 ปอนด์นะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินฉมวกทอง มาตอนนี้ดูเกมแล้วเหมือนกับมารอบวกรอแลกเลยครับฝ่ายน้ำเงินไม่สนแล้วครับมา ไม่เขาก็เราแล้วคุณออสตอนนี้
แต่ว่าต้องชื่นชม1ล้านเล็กดูครับ ฟันนี่ครับแล้วศอกมาได้จากทุกทิศทุกทางด้วยครับทั้งฟันทั้งงัด ตีได้ไหมครับ ยังตีไม่ได้ครับกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ ยังมีความมุ่งมั่นอยู่นะครับจมูกทองครับ เดินเข้าไปครับถีบซ้ายนำ แต่ว่า1ล้านเล็กนี่ โอ้โหระบบการป้องกันตัวนี่ถือว่า ยังรัดกุมอยู่นะครับพอเข้าในนี่ชิงล็อกก่อนเลยครับล็อกแบบนี้เพื่อจะถ่วงเวลาแล้วก็ให้กรรมการเนี่ยแยกออกมาครับ
นี่ครับทีมงานที่มุมฝ่ายน้ำเงินมา ชูกำปั้นครับชูกำปั้นมากำปั้นครับมาน่าจะเป็นตัวช่วยทางออกที่น่าจะปลดล็อกรูปเกมที่อึดอัดสำหรับฝ่ายน้ำเงินครับ
โอ้ย
ดูครับไม่แน่นะครับมวยพิกัดเวทใหญ่ๆแบบนี้ครับเริ่มเห็นเลือดจากฝ่ายแดงเหมือนกันนะคุณนอนนะ
เหมือนจะโดนศอกมีแผลแตกเหมือนกันนะครับ1ล้านเล็ก คนละเชาะแล้วครับ พยายามจะขยับเดินมาแต่ เนี่ยครับพยายามจะเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าอ้าวเลือดโอ้ยเลือดออกเหมือนกันครับ1ล้านเล็ก
อ่ะนี่ครับมาผลงาน ดีขึ้นเรื่อยๆครับฝ่ายน้ำเงินรุ่นพี่ ว่าหนุ่มใต้ใจเกินร้อยอยู่แล้วครับฉมวกทองมาเห็นเลือดคู่ต่อสู้แล้วยิ่งคึกยิ่งคึก
เอาละครับ
มาเดินเร็วแล้วฉมวกทอง
เสียงเชียร์ให้กำลังใจฉมวกทองนี่มาเพียบเลยครับจังหวะที่1ล้านเล็กมีแผลแตกครับโอ้แล้วเลือดออกมาไหลมาเป็นทางเลยครับอ่ะออกอาวุธได้ไหมตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับพยายามจะเร่งกระตุกมาตี เสียงเชียร์มาแล้วนะครับจังหวะที่ฉมวกทองนี่แม่บรรเลงเพลงเข่าได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับมาอยู่ในช่วงอีกประมาณเกือบ3 นาทีของยกสุดท้ายนี่ครับ ว่ารูปเกมตอนนี้ ฝ่ายน้ำเงินเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยครับเพราะฉะนั้นต้องเดินเร็วขึ้นครับฉมวกทอง เบียดติดเข้าไปเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้ นี่ครับ หมัดศอกหมัดศอกนี่แหละครับ ตอนนี้มาเข่าวางไว้ก่อนหมัดกับศอกอย่างเดียวครับคุณออสตอนนี้
ทิ้งไว้ที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับเข่าของฉมวกทองครับ ต้องหมัดกับศอกเท่านั้นนะครับ1ล้านเล็กวันนี้นี่ชกรัดกุมด้วยนะครับพอจังหวะจะ ชกในเกมตั้งรับป้องกันตัวเนี่ยครับดูการ์ดครับ ยกสูงโดยตลอดนะครับไม่มีประมาทเขี่ยล่างไว้ หาตัวเจอไหมครับฉมวกทองครับจะฉวยจังหวะชิงเตะก้านคอด้วยนะครับ1ล้านเล็ก
โอ้โห
เดินรวบรวมไปให้คะแนนครับไปที่1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฉมวกทอง fighter มวยไทยไปครับ
ครับแล้วก็วันนี้4คู่สุดมันครับ
มวยอย่าลุกไปไหนนะครับอย่ากระพริบตาโดยเด็ดขาดครับ แพรวพราวมวยเด็ด789นะครับกับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับ114
โอ้ยศอก โอ้ยคุณออสคุณออส
โอ้ เลือดมาแล้วครับเลือดมาแล้วครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับ เหมือนที่บริเวณ หางคิ้วนะครับหางคิ้วด้านขวาของแก่นแก้วนะครับจะมีรอยปริออกมาแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองคู่แรกของการถ่ายทอดสดโอ้ยกแรกเท่านั้นเองครับมาเกมเดือด โอ้นี่ครับมามวยเก่งมวยเก่งเปิดหัวแบบนี้อ้าวเดี๋ยวต้องติดตามครับ
พี่กับน้องเจอกันครับ รุ่นพี่จากสุรินทร์ครับรุ่นน้องจากนครศรีธรรมราชครับ กรรมการชี้ขาดครับกรรมการ ปรีชาสาวิกันครับโอ้โหคู่นี้บีบหัวใจครับชอบแบบไหนรักใครนี่เชียร์กันได้เลยครับแต่ตอนนี้นี่โอ้คิ้วมีแผลแตกแล้วครับพักก่อนคู่เดียวครับ
รูปเกมนี่ครับมายี่ห้อปลาคาร์ฟมหาภัยแฟนๆรอชมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมาโอ้โหคู่แรกของการถ่ายทอดสดมาปลาคาร์ฟครับมาตีโอ้ย คุณออด
เอาละครับเอาละครับน้องกลัวพี่หรือเปล่าครับต้องมาดูกันครับแพรวๆเดินเหมือนเดิมครับเจาะล่างไปก่อน แก่นแก้ววันนี้ก็ดูครับสีหน้าแววตานิ่งเหลือเกินครับดูว่าไม่น่าจะกลัวรุ่นพี่แล้วครับ ของจริงครับแหมถ้าตัวปลอมนี่ต้องถอยครับโอ้ยมาแล้วครับฟันไปฟันมาเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมา ก่อนการชกลูกพี่หนุ่มโบ๊ทมาให้คาถาแล้วครับบอกว่าวันนี้ โอ้ยวันนี้มาน่าจะฉลุยแต่ว่าถึงตรงนี้แล้วมาดูแล้วโอ้โหแก่นแก้ว ไม่มีกลัวรุ่นพี่เลยนะคุณออสดูไฟนี้ โอ้นี่ครับตอนนี้โอ้โหปาครับมาสมบัติจันป้องเดินเบียดติดเข้าไปโอ้แต่ว่าแก่นแก้วนี่ครับไฟโอ้โห โอ้ยเอาศอกซ้ายศอกซ้ายเอามาโอ้โห
โอ้ย โอ้ศอกไปที่แผลเก่าอะครับแม่ย้ำไปที่เดิมครับแพรวๆจุดขายจุดแข็งคือศอกนี่ครับงัดมาแก่นแก้วครับตั้งหลักได้ครับรอให้พี่นี่เดินชวนทะเลาะอยู่แล้วนะครับ
นี่ครับ โอ้โหเรียกว่าไฟนี้ต่างคนต่างตั้งใจเป็นพิเศษนะครับมายี่ห้อแพรวๆก็ไม่ต้องห่วง แก่นโอ้ยมาศอกซ้ายอีกแล้วครับมาแก่นแก้ว ก็เน้นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟนี้นี่โอ้โหถ้าเกิดผ่านแพรวๆขึ้นมาได้นี่ถือว่าเป็นว่าที่มวยเอกเลยคุณออส
ใครมีโรคประจำตัวครับเกี่ยวกับหัวใจครับโอ้โห คู่นี้ครับอนุญาตให้ปิดตาก่อนแป๊บหนึ่งครับฟังแต่เสียงครับ โอ้สองยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นคุณภาพโอ้โหนี่ครับว่าพี่ฟันน้องน้องฟันพี่ครับไม่มีใครกลัวใครวงในตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการปรีชาแยกมาก่อนครับ คู่นี้ลุ้นกันทุกวินาทีครับใครอยู่ใครไปครับ
โอ้โหนี่ครับมาอ้าววงใน <laughs> กรรมการแยกก่อนแยกก่อนครับ
พยายามจะขยโยกเข้าหาเหมือนเดิมนะครับแผ่วพราวอู้ซ้ายครับเอาศอกเอาละครับแม่รุ่นพี่โดนเหมือนกันนะครับแก่นแก้วก็ไม่ยอมครับคุณฟันมาผมก็รอบวกครับ
โอ้โหนี่ครับมาเปิดหัวแบบตื่นเต้นเลยครับศึกเพชรยินดีมาทีมงานบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชคัดกรองคู่มวยมาแผ่วพาวขยับขยับโอ้เดี๋ยวดูครับแก่นแก้ว มารอจังหวะสองยิงเลยคุณน็อต
ขยับโยกครับโดนแข้งซ้ายไม่ถึงครับ
โอ้โหนี่แหละครับมา ตอนนี้ แผ่วพาวขยับเข้าไป มา <laughs> ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
ชำเลืองมองที่มุมเล็กน้อยครับแพรวๆครับเจอหักล้มไปทีหนึ่ง ซ้ายหลุดมาเดินช้าไม่ได้นะครับแพรวๆแก่นแก้วพยายามเนี่ยครับตั้งหลักโอ้โหรอบุเอาละครับมาต่อยมาต่อยคืนฟันมาฟันคืนวงในล็อกได้ตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการปรีชาแยกเลยครับ
3 ยกแรกว่าสนุกแล้วครับยกนี้ทีมงานมุมแดงครับมาหนุ่มโบ๊ทบอกยกนี้เดินเร็วขึ้นปะครับมายกนี้ต้องยก4มาต้องเกียร์4แล้วตอนนี้ปะครับโอ้โหติดเข้าไป โอ้โหแต่ว่าแก่นแก้วครับมาแกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกัน
เหลี่ยมนี้จับมาโชว์กระตุกล้มไปทีนึงครับหลักเหลี่ยมฝีมือนี่เด็กคนนี้เหลือกินเหลือใช้แพรวๆยังเดินอยู่ครับเป็นมวยที่เกียร์ถอยไม่มีอยู่แล้วโดนซ้ายไปก่อนมาซ้ายหลังหลุดครับของแพรวๆ
นี่ครับไม่สนชนเข้าไป โอ้โหนี่ครับโอ้ศอกมาศอก โดนแล้วก็ยังเฉยครับแก่นแก้ว นี่แหละครับ มามวยว่าที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยเอก โอ้โหอ่ะไม่สนครับมาครับ ติดเข้าไปติดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าแก่นแก้วครับมาโต้ทุกเม็ดเลยคุณน็อต
ชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับเชียร์ได้เลยครับชอบลูกบู๊ของสุรินทร์ครับแพรวๆหรือชอบจังหวะ2ฝีมือของแก่นแก้วครับพยายามจะไล่ต้อนแม่ไล่จนไหมครับพยายามจะขยับเดินเร็วขึ้นนะครับแพรวๆแก่นแก้วถีบไว้หมัดมาพยายามจะล็อกกดไว้กดไว้ตีไม่ได้กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
มาแพรวๆมาบอกว่า4ยกนี่โอ้โหเน้นเน้นเดินมาเพราะฉะนั้นยก5เหมือนจะมั่นใจครับอยู่ที่แก่นแก้วครับมาแก่นแก้วเดินก็ทำได้นะครับเดี๋ยวต้องดูครับ มาสลับหน้าที่กันบ้างแพรวๆเดินมา4ยกยกนี้เป็นแก่นแก้วแก่นแก้วเดินเปิดเกม
แต่ชื่นชมทีมงานคัดเลือดของแก่นแก้วนะครับ เลือดไม่ไหลเลยนะครับมีแผลแตกตั้งแต่ยกแรกก็จริงนะครับแต่ดูว่าเลือดเนี่ยหยุดเลยครับขยับซ้ายครับแพรวๆคืนยังไม่ถึงนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่ สนุกคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับว่า
เดินรวบรวมให้คะแนนครับท้ายสุดไปที่สุรินทร์ครับ แพรวพราวมวยเด็ด789นะครับก็เอาชนะรุ่นน้องอย่างแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ไปได้แบบสนุกเร้าใจเลยครับ แต่ว่าตัวเองก็เสียหลักเหมือนกันครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับมาขวาคืน ว่าเรียกว่ามวยมีระดับมวยเก่งๆเวลาชกกันแล้วแบบดูแล้วมันเนียนตาครับเวลาออกอาวุธ
คู่นี้นี่เป็นมวยเวทน้ำหนักค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับแต่ว่าออกอาวุธกันเนี่ยครับรวดเร็วมากครับ ไม่มีใครยอมใครครับ ซ้ายไปครับทางด้านเพชรนพเก้าหรือชื่อเดิมคือนพเก้าสิเจพินครับ ตอนนี้มาอยู่ในแคมป์ของเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแข้งขวาไปครับยังติดบังอยู่นะครับเพชรเมืองศรีก็บังได้ครับ
ขวาครับ มา คู่นี้นี่ประเภทอาวุธสวยงามครับ ดูครับ ไอคิวหลักเหลี่ยมการออกอาวุธมาชิงจังหวะ โอ้โหแต่ว่ามาฝ่ายน้ำเงินนี่ดูแกมาเหมือนจะลักไก่ใส่ก้านคอหลายรอบแล้วนะคุณน็อตนะ
เขาเรียกว่าขโมยต่อยสงสัยดูฟลุกน้อยมากครับเกี่ยวได้เคลียร์ล่างล้มไหมไม่ล้มไม่ล้มครับกรรมการเห็นว่าต้องแยกเลยครับตามกันต่อนะครับได้ยินเสียงสวรรค์มาแล้วนะครับที่มุมน้ำเงินบอกว่าอัดฉีดนี่หลักแสนเลยครับออกมาพยายามจะชวนทะเลาะในครับจับได้ตีได้ไหมครับพยายามจะยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่าแม่เพชรเมืองศรีก็โต้เน้นๆเหมือนกันครับ
อ่ะ ตอนนี้ยก4ครับ เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรครับคู่นี้ เดี๋ยวต้องดูเพชรไหนแน่กว่ากันยกนี้ครับ สตาฟทีมงานฝ่ายน้ำเงินบอกต้องเดินเร็วขึ้นครับเพชรนพเก้า โอ้โหเรียกว่าเมื่อกี้ชิงจังหวะสู้กันอาวุธวงนอกนี่มาช้ากว่าฝ่ายแดงนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้มาลมลันพันตูวงในเลย
พยายามจะดับเครื่องชนแล้วนะครับเพชรนพเก้า แหมไปยึกยักยึกยักยืนคุยโอ้โหมาเลือกแล้วเอ้ามีศอกด้วยครับวงในตีได้ไหมครับพยายามจะตั้งไว้ตั้งกำแพงขวางไว้ก่อนครับกรรมการสาตราแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่ารางวัลอัดฉีดมาปุ๊บนี่โอ้โหเล่นเกมเร็วขึ้นเร็วขึ้น ติด วงใน กรรมการแยกก่อนครับ
จังหวะเข้าในแล้วเพชรเมืองศรีแกมีจังหวะจับที่ทำให้เพชรนพเก้านี่อยู่ในทรงที่อาจจะอุ้ยมาอาจจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับตีได้ไหม มันใกล้เชือกไปนิดนึงอะครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับมาที่มุมฝ่ายน้ำเงินมาส่งสัญญาณศอกศอกศอกมาเดี๋ยวได้ลุ้นเดี๋ยวได้ลุ้นมาลงทุนก่อนลงทุนก่อนเอาเกาะในเกาะใน กรรมการแยกก่อนครับ
กรรมการออกแรงเยอะหน่อยนะครับยกนี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับยกนี้ครับศอกมาครับ เพชรนพเก้าโดนแม่แข้งขวาเฉียวไปนิดเดียววงในกดมากดมามาแต่ดูครับกดได้นะครับขึ้นคอได้ครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
มาเริ่มส่งสัญญาณว่ามาเกมดีขึ้นครับฝ่ายน้ำเงินมาพอเดินเร็วแล้วนี่ครับ นักลงทุนขวางขวางขวาง ไอ เอาศอก โอ้โหตอนนี้แบบนัวเนียนัวเนียอ้าวศอกมาอีกโอ้โห
งัดมาทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ทางด้านเพชรนพเก้าครับเงินแสนตอนนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่ราชดำเนินนี่แหละครับเอาล่ะครับกดมาแม่แต่ว่าลูกขวางลูกขวางแม่ตีคืนไปเลยนะครับเพชรเมืองศรี
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ถ้าโชว์สวยๆนะครับหาเวลาอีกประมาณ2 นาทีกว่าๆนี่ พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้นี่โอ้โหรวมค่าตัวรับกับค่ายนี่ร่วมล้านบาทเลยนะคุณน็อตนะ
500,000เราเคยเห็นแล้วนะครับ เฉียบขาดปอพงสว่างครับลูกศิษย์จาตู้ครับ ก่อนหน้านี้นี่เคยได้ไป500,000ครับแล้วก็ เพชรพนัสนอนวัดยิมนะครับอีกคนหนึ่งครับ วันนี้800,000ได้ไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าเพชรเมืองศรีก็ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งด้วยครับเป็นมวยชกในเกมตั้งรับที่ค่อนข้างจะนี่ครับเก็บอาวุธเก่งครับแต่เฉียวไปนิดเดียวครับเมื่อสักครู่
ว้าเมื่อกี้นี่เกือบครับเกือบจะหวังผลได้ โอ้โหแต่ว่า อย่า ระบบป้องกันตัวก็ต้องมีเหมือนกันนะครับฝ่ายน้ำเงินว่าถ้าเกิดเดินเปิดเกมชวนทะเลาะอย่างเดียวนี่โอ้ยนี่แหละครับคุณออนโอ้ย
โอ้ย โอ้โหใครเตะใครครับเนี่ย เผลอไม่ได้เลยเอ้าโดนฮุกซ้ายไปทีนึงครับ พยายามจะเหวี่ยงครับเหวี่ยงหมัดครับโดนไม่โดนครับท่องไว้ในใจครับ800,000ครับอีกนาทีครึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมา800,000
ด้านบนนี่กรรมการศาสตราสุภาใสครับ เดินหยิบใบคะแนนครับ แล้วก็ไปที่มุมแดงครับเพชรเมืองศรีอพิมลศรีครับเปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่ด้วยนะครับไฟนี้ก็เอาชนะคะแนนเพชรนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปความมุ่งมั่นสูงเลยนะครับ อย่างที่ได้ย้ำไปหลายครั้งครับว่าเงินรางวัลสูงด้วยครับและน่าจะมีอัดฉีดนอกสำหรับนักมวยทั้งคู่เยอะอะวงในครับว่าวงในจังหวะนี้จับได้สวยเลยนะครับน่ารักพื้นเพไม่ใช่มวยเข่านะครับ อ้าวเด้งไปครับอ้าวหักแม่หักไม่ล้มครับ เดินต่อครับ ขยับหาช่องซ้ายครับเตะไปที่ท่อนแขนด้านขวาของธงน้อยครับธงน้อยก็หน้าเดียวแหละครับเดินอย่างเดียวครับอาศัยความใหญ่
โอ้ยศอกมาสงครามศอกโอ้ยศอกโอ้โหโอ้ยมาเลือดเลือด
โอ้
โอ้ยเลือดมายังคุณน็อต
โหทั้งคู่ถือว่าเหนียวครับอ้าวเหลี่ยมนี้ล็อกตั้งแขนสู้กันอยู่พัวพันนัวเนียครับศอกมาครับศอกอีกทีหนึ่งครับ ยังเหนียวครับธงน้อยโดนไปหลายศอกแต่ว่าเลือดยังไม่ออกครับ
โอ้โหนี่ครับ นี่แหละครับมาเปิดเกมเดินทะเลาะครับฝ่ายน้ำเงินธงน้อย
โอ้ย
โอ้โหยก3เองนะคุณออสนะ
โอ้โห ว่าปักหลักบวกกันแบบนี้ครับนี่แหละครับคู่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับใครไม่ดูคู่นี้นี่เสียได้แย่เลยครับ
โอ้โห มานี่ครับมา หมดยกพักคู่เดียวครับ มายิ่งชกยิ่งแรงนะครับฝ่ายน้ำเงินธงน้อยนี่ครับแต่ว่าน่ารักมาถือว่าเป็นสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งครับ
วัดกันเลยนะครับสุดยอดฝีมือกับสุดยอดมวยเข่าครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับวันนี้ใครจะได้เป็นแชมเปี้ยนแหมโอ้โหต้องหลบให้ทันนะครับแม่ธงน้อยแกรอบวกอยู่แล้วครับโอ้โหรวดเร็วนะครับเอ้าโดนก้านคอไปคืนได้ไหมครับวงในดูมาศอกไปคืนด้วยซ้ายครับ
โอ้โหนี่ครับมหาสมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่มวยป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนนะครับ True for you เออ มาเข็นล้มลงไปอ๋อลุกเร็วมากครับน่ารัก
โอ้โหบีบหัวใจครับลุยต่อนะครับเอาแข้งขวาไปครับขยับดักแทงไปทีนึงครับ
นี่ครับมาตอนนี้วงใน โอ้โหแต่ว่า <laughs> มาหักไม่ล้มครับ ติดเข้าไปครับธงน้อยแต่ว่าน่ารักครับแกรอนี่ครับมวยฝีมือโอ้โหแต่ว่านี่ครับเข้าในได้
แหมยิ่งชกยิ่งใหญ่นะครับธงน้อย น่ารักครับปักหลักโดนถีบไปทีนึงครับ เหมือนจะเปลี่ยนเกมครับอยากจะเดินบ้างครับแข้งขวาสกัด โยกหาช่องอยู่นะครับซ้ายออกโดนไหมครับเตะไปมาต้องเฉียวไปนิดเดียวครับจังหวะที่ธงน้อยคืนครับ
นี่แหละครับมาเบิ้ลโอ้โห ว่าแต่ว่าตอนนี้ครับมาธงน้อย เก็บแข้งซ้ายอยู่ครับ มาอยู่ในช่วงปลายยกที่4นะครับอ้าว มาอย่างนี้คุณออสเรียนไว้เลยครับมาชกไปชกมานี่ธงน้อยนี่โอ้โหค่อยๆใหญ่ขึ้น
ยาเข็มเบิ้ลเริ่มมาให้น่ารักนะครับ1 ล้านบาทครับ1 ล้านบาทครับถ้าสามารถเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้ได้ครับได้ไม่ได้ครับน่ารักกับธงน้อยครับ
เอาไม่แน่ไม่แน่นะครับ มา500,000 บาทนี่เราเห็นออกไปแล้ว2รางวัลมาดูครับรางวัล1 ล้านบาทในวันนี้จะออกหรือเปล่ามารางวัลพิเศษแล้วครับจากแฟนๆครับที่ลุ้นที่เชียร์น่ารัก เดี๋ยวต้องติดตามครับน่ารักมาเวลา2 นาทีกว่าๆกับ1 ล้านบาทมันน่าลุ้นนะคุณออส
นะที่มุมของน่ารักบอกว่าต่อยอย่างเดียวครับ ต่อยอย่างเดียวครับที่มุมของธงน้อยครับมี พี่มนใต้นะครับก็บอกยกการสูงๆครับระวังหมัดของน่ารักให้ดีครับ ไล่จนไม่จนครับ โอ้ยังหาเนี่ยครับยังหาเป้ามอมอเม้งเม้งไม่เจอครับสำหรับน่ารัก
นี่ครับ วันนี้ นี่โอ้ยมาซ้ายมาแต่ว่าธงน้อยบอก ทนไหวทนไหว โอ้โหนี่ครับมาตื่นเต้นนะครับมาพลิกเกมกลับมาได้นี่หล่อแล้วหล่ออีกเลยนะคุณออสนะ
น่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเงินรางวัลสูงเหลือเกินนะครับ ก็สู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับทั้งคู่ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิตครับ ให้แชมเปี้ยนมุมแดงนะครับ47ผู้ท้าชิงมุมน้ำเงินครับ49ครับ กรรมการท่านที่2ครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับ ให้แชมเปี้ยนมุมแดงครับ47ผู้ท้าชิงมุมน้ำเงินครับ49ครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับ กรรมการปรีชาสาวิกันครับ เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับให้แชมเปี้ยน47แล้วก็ผู้ท้าชิงมุมน้ำเงิน49ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับแชมเปี้ยนในรุ่นเฟเธอร์เวทช่อง True for You ครับ
ขอแสดงความยินดีกับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ และลำดับนี้ครับ ขอเรียนเชิญ ผู้บริหารบริษัท GSV Global Sport Venture ครับ คุณเทียนชัยพิสุทธิ์วุฒินันท์ครับ ขึ้นคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนคนใหม่ธงน้อยลูกบ้านใหญ่